สวัสดีครับไปเล่นเกม FunBattleSimulator มีตังค์กี่4,000เรามาถึงด่านผมไม่ได้เล่นไปไกลเลยนะไม่ได้เล่นสักด่าน ด่านที่8นะลองดู ที่ผมจำได้นะมีเคียวใช่ไหม ใช่ด่านที่8มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับเล่นต่อ FunBattleSimulator เคียวผมจะเอาอะไรไปสู้กับเคียว เอ้ย Jester เป็นกองกำลังที่โหด เลยแหละ Jester เอ้ยถ้ามีเสียงอะไรรบกวนนะตอนนี้เริ่มตอนคืน มีพลธนู มากมายไก่กอง เอ้ยสปาร์ตาไม่เคยแพ้ใคร นักรบสปาร์ตา ผมชอบมาก โรมสปาร์ตากับโรมไม่เคยแพ้ใคร นักรบนี่ swordsman เอามาต่อก่อน ผมเน้นจำนวน เรียสปาร์ตาสปาร์ตากับโรมไม่เคยแพ้ใครโอเคโรม มีโรมแสดงประสิทธิภาพสปาร์ตา โอ้ทำไมตัวนี้ บักเลย Jester มาแล้วตัวที่ผมจะให้มันมาลุม ไม่นักรบโรมเริ่มเข้ามาแล้วโรมฝั่งมันนะ สปาร์ตากับโรมไม่เคยแพ้ใคร เร็วหนูฉัน เฮ้ยสู้ไม่ได้จริงเหรออย่ายิงก็ เก่งเกินว่ะ ตายละ Jester ชิบหายสปาร์ตา ให้ฆ่าพลปลายายได้ก่อนโอเค ยิงชนะว่ะ ผมนี่เก่งอยู่นะ มา ด่านที่9แล้ว ผมก็จะเอา Harpoon Man มา2ตัวนะ แล้วก็ เอาหอกมาหน่อย3ตัวแล้วก็อีก500เอานี่ Harvester เพราะมันเก่งมากคนนี้ ใส่ธนูนี่เลย ธนูอะไรนะธนูลูกโป่งใช่ อ้ายกูลอยแล้วชิบหายละ ตัวนี้มันโหดเวลาลอยขึ้นไปเอือลูกโป่งแตกอ้ายชักตกตาย รอดูมันตกตายกันนะ รอสูง ชิบะ เจาะหัวเลยเหรอพี่ โอ้โหตายไหม ไม่ตายวะ กูเดาคาดผิดแล้วเนี่ยโดนลากตอนที่ลอยแม่งโคตรเฟี้ยวเลยเตะแม่งเลย เฮ้ย Harvester ยังไม่ตายแก่งมากเฮ้ย3ตัวยังไม่ตายเฮ้ยพลหอกแก่งว่ะ ผมว่าได้ตัวแก่งตัวหนึ่งละ แต่ผมชอบเล่นสปาร์ต้านะ มันเก่งมาก สปาร์ต้าที่เก่งเก่งมากเลยนะผมพูดจริง มา Spearman นี่มันชื่อว่า Spearman นี่ชื่อ Hoplite วิธนูเยอะเราจะเอาโล่มากันนะ ด่านที่10แล้วนะ นี่เอา potion แล้วก็เอาปูน เมม อันนี้ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้แต่ผมชอบเล่นนะ แก่งอยู่แบบตัวนะ ตอนนี้ไม่ลองจัดกองทัพโดยไม่ <coughs> เป็นอะไรวะ มา ลองจัดกองทัพโดยไม่ใช้สปาร์ต้าที่ตัวเก่งของเราเฮ้ยกองทัพสู้ไม่ได้วะ จะ ติโคตรโหเลยนะตัวนะ เฮ้ยอย่า ฟาดหน้ามันเร็วพวกเราฟาดแล้วปากโห ไม่น่าสู้ไหว เฮ้ยไอ้ฉันโดนยิงมาพวก ไม่รอดไม่ มึงไป ไม่ยอมไปลาก โดนแทงมันลากไปนี่ก็แทง เอ้าลากเพื่อนเลย จูจริงโอ้ยตัวนี้ผิวว่ะ ยิงแล้ว ตาย อีปลาแล้วปลามาแล้ว โอ้โดสอง ความหวัง เชี่ยวความหวังว่ะ อุ้ยลบ อุ้ยโดนทีเดียวไม่ตายดียิงอีกพยายามให้ คายได้ให้มากที่สุด โอ้ยโดนลาก ไม่แพ้ ผมทำไงให้ชนะเนี่ย ที่รู้หาปืนนั่น มาสักสองได้ไหม ไหน ธนูก็ใช้ได้อันนี้เก็บไว้โล่สองตัวนี้เก็บไว้เลย เราจะใช้ Harvester ผมเนี่ยเก่งเก่งมาก Harvester ไปอยู่แนวหน้าเลย Bowler เลยมาไม่ใช้กองทัพสปาร์ตา อ้อยโดนอุ้ยโดนยิงชุดเดียวตายเลยเยอะมาก ไม่ยิงพวกเดียวกันเองตาย Bowler แกไม่ได้ใช้งานเลยเอาดึงโล่เข้าไปชิบหาย อุ้ยดูโคตรกากอะ ผมว่าสู้ไม่ได้อะ ผมว่าไม่จบ นี่พลธนูธรรมดาเนี่ยตัวแกะของเรา เราจะเอาโล่สัก3ตัวตรงนี้ เอานี่พลทหารเหมือนเดิม นี่ halberd อีก200ก็เอา bowler เหมือนเดิม นี่โดนยิงไปแล้วอ้ายพวกเราโดนยิง คนธนูนี่ช่วยผมได้มากเลย อ้ายตายแล้ว halberd จัดการมันพวก เอา bowler ตัวทหารสุดแกร่งยิงไปแล้ว นักธนูนี่แกร่งจริง เฮ้ยพอถ่วงเวลาได้อยู่เอี้ย นี่ โอ้โห ชนะแล้ว victory ผมนี่เก่งจริงๆเลย ที่ด่าได้กี่แล้ววะ จังหวะเราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมออกไปดูก่อนนะ ว่ามันเลยด่านยัง ต้องเอาไปดูทุกครั้งนะเวลามันเลยด่าน เลยด่าน15ยังน่าจะด่าน13มันก็14อ่ะ ดู โอเค ด่าน13นะใช่ไหมลองไปดูก่อน โอ้โหไม่เล่นก่อนก็แย่ขนาดนี้แหละ ไม่ใช่ น่าลองด่าน12ไหม ด่าน12ลองมาดู ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ด่าน12แล้วด่านอะไร11 11ผมว่าใช่นะ ใช่11นินจานี่เก่งมาก ไม่เราเอานินบนนินจามาเลยเอ้ยมันยิงแค่ตัวเดียวปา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 รัวมากรัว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  รัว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  เอาชิบหายแล้ว มันปลารัวมากเลยนะเนี่ย ผมจะถือว่าปลารัวมาก เพราะมันโหด โดนนินจาคือตัว damage สวนโล่ให้ไปจัดการธนู แล้วปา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 ช่วยโล่ โล่ต้องรอดนั่นเนี่ย คือโล่ต้องรอด ช่วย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  เร็วไม่น่ารอดว่ะ แม่งกะชิบหาย ผมเนี่ยโคตร คือแบบอย่าด่าโล่มากเลยว่ากาก ไม่ใช่นินจา น่าจะถึงกว่านี้นะ อยากต่อยจริงๆเลย ยิง ตายหมดชุดหนึ่ง ยิงอีกทียิงยิง โอเคโอเค บอก ตาย โหดเกินนะด่านที่12นะ ใช่ เราได้มาสู้กับ The King นะไหน The King นี่ The King 1,200มันจะแก่งขนาดไหนเรามาดู อย่างแรก กองทัพหอกนะหอกสั้น เจ้า ต่อไปฮอปไลท์กองทัพสุดโหดของเรา กองทัพนี้จะสู้ได้หรือเปล่าเราลองมาดูนะ ฮาปูนเนอร์ต้องมี เฮ้ยผมว่านินจามันปลาหลัวเอามาหน่อย เนี่ยบอกว่านินจาไม่โหดก็ไม่โหดจริงอะแต่ผมจะเอามาเอาไงล่ะ ดีมาสปาร์ตาอีกหนึ่ง ย่อ เอาเจ็บหาย spearman เอาหอกสปาร์ตาเอ้ย กองทัพผมมาถึง king แล้ว the king เอาล้ม โอ้ยลากหรือคิงเข้าไปแล้วแต่ลากทำไมลากกูกากไม่ได้อะ ปาไปแล้วชอ ชอชอ เร็วๆตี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  the king เร็วๆสปาร์ตา โอ้ย the king มันเก่งจริงมันตะกวัดดาบเตะเตะ the king โอเคไม่น่ารอดเฮ้ย the king มันตีช้าตีแล้ว หายกระจุกหนึ่งเลย ตายพวกกลุ่มนี้ตายหมดเลยเฮ้ยสปาร์ต้ายังเหลือโอเคไม่หรอก ไม่ มันจะโหดละ นี่ the king โหดเฮ้ยฉันเป็นเจ้าเมืองเว้ยโอ้ยเจ้าเมืองเอ้ยชิบหาย ลากละ โอ้โหลาก เอ้ย เอ้ยยังเหลือกองตั้งกองทัพหนึ่งเนี่ย ชู victory ด่านที่12ใช่ไหมมาด่านที่13ต่อ เอ้ยก็ม้าดิจบไหม ม้าจบเนาะ ม้าแค่ม้าก็จบแล้วไหมอะผม ถามจริงเนาะ มีม้าผมยังไม่ลองให้เล่นมัน เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถ้ามันชนดีนะมันก็จะฆ่าศัตรูได้เยอะมาเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวช่อช่อ ซอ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  ยิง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 พี่ victory ด่านที่3มาด่านที่14ต่อ มาจบถึงด่านที่15เลย มา ดีกองทัพอะไร มาด่านที่14พอจบด่านที่15ก็พอเลย ชอบโอ้โหโคตรเก่ง กองทัพนี้ผมว่าสู้ได้ สู้ได้จริงนะแต่ผมปิดประตูก่อนนะ เออนะ ต่อนี่ด่านที่15ใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดกระทะม้านี่มันเก่งเกินเดี๋ยวผมจะให้มันสู้นะ แทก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  ไม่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  ไม่ไม่โอ้โหปวดขาไปหมดเลยตอนนี้ โอเคด่านที่15จบ เอาละครับเสร็จแล้วครับชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่คือด่านที่16ละผมไปละ